โล่งหมดแล้วนะครับ 6 โมงครึ่งพอดี เมื่อวานหลานมาช่วยนะครับ ใช้สองเครื่องเลย เครื่องตัดหญ้านี่ ตัดอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงได้ โล่งหมดแล้ว ตะวันขึ้นแล้วนะครับ โมงครึ่งเนี่ย มาฟังเสียงนกนะครับตอนเช้า นกเสียงกา นกกระจิบ นกกระจาบ นกกระจอก ลั่นเลย วานก็เอาปลามาปล่อย เป็นปลาหมอนะครับ ประมาณ 2-3 กิโลแหละนะครับ ปลาหมอ ปลาหมอนาธรรมดานี่แหละ ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ เท่าประมาณ 2 นิ้ว 2 นิ้วกว่าๆ นี่แหละ นกไปทำรังแล้วนะ สายๆ วันนี้ก็เตรียมเดินทางกลับนะครับ ไปสู้งานต่อ กลับไปทำงานต่อที่จังหวัดปทุมนะครับ นกมาอยู่บนต้นไม้จิบจิบจิบอยู่นะ คือเราทำไว้ก็เผื่อไว้ตอนเราเกษียณนะครับ น้อยก็มีมะพร้าวน้ำหอม มีกล้วย มีมะม่วง <coughs> มะม่วง มะพร้าว มีหลายอย่างครับ ปลูกเยอะเหมือนกันนะครับ ตายไปก็เยอะ เนี่ยโล่งแล้วตรงเนี้ย ปกติเป็นตะไคร้นะครับ ตัดใบละ ตัดใบแล้วเหลือเอาไว้ ตัดแต่ใบอย่างเดียว เหลือไว้แค่สองกอเอง เนี่ย โล่ง กระท่อมน้อยปลายนา พี่เขยเอาวัวออกมาล่ามละ คือปวด เราไม่เคยทำนะครับ ไปพอเราตัดหญ้าตัดต้นไผ่สางกิ่งอะไรต่าง ๆ เนี่ย มันสะเทือนมากเลยนะ <laughs> ตัดหญ้าเนี่ย ไปนอนเนี่ยก็โอ้โหระบมหมดเลย นี่ตักน้ำรดต้นไม้สักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ขวด ใส่แครงนะครับ แครงก็เหมือนกระบวยนี่แหละ ที่ชาวภาคกลางก็ใช้กันรดผักรดต้นไม้ในสวนนะครับ โซลาร์เซลล์ก็ใช้ได้อยู่นะสว่างที่กระท่อมนะครับ ทางนู้นโล่งหมดแล้วครับ มองไปนี่ โอ้ เตียนเลยครับ ครับผม อัปเดตเช้านี้ครับ เนี่ย คลุมต้นหมดละ ครับผม